สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Honda City Hatchback นะครับคันนี้เป็นป้ายแดง 2022 เลยนะครับ ใส่เป็นล้อ CE28 งาน Auto Option ล้อ Casting นะครับผมกับสเปคที่หายากมากๆ Off 40 นะครับรัดด้วยยาง 195 55 เป็นยางไทย Landsail นะครับผม จัดทรงด้วยชุดสปริงโหลดของ Silver Neo นะครับ ทรงจะลงมา 1.5 นิ้วนะครับผมกับยาง 195 55 ที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ หล่อจัดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าล้นไม่ล้นด้วยนะครับ สีล้อตัวนี้เป็นโมเดลที่หายากมากๆแล้วนะครับ CE28 ตัวนี้หายากแล้วนะ ปกติจะมีแต่ล้อเบา Flow Forming แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ ความสูงกับ 1.5 นิ้วด้านหลังนะครับ เป็นชุดสปริงโหลดนะ เดี๋ยวลองเอานิ้วมือสอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้รถยังไม่ได้บรรทุกอะไรเลยนะ สอดได้ 2 นิ้วพอดีเป๊ะนะครับ ลงมา 1.5 นิ้วของสเปคเดิมโรงงานกับยาง 195 55 นะครับ ด้านหลังตอนนี้ 2 นิ้วมือพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ดูด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ โอ้ยเท่ากันนะครับ ลงตอนนี้สปริงเนี่ยทำหน้าที่ในการลงทั้งหน้าและหลังลงมาเหลือ 2 นิ้วสอดนะครับ นี่นะครับ ชัดเจน 2 นิ้วสอดนะครับ กับยาง 195 55 นะครับ ตัวสปริงมันทำหน้าที่โหลดลงมา 1.5 นิ้วนะครับ ที่เขาว่าอย่างนั้นนะ มันก็เลยสอดได้ 2 นิ้วพอดีนะครับ ประมาณนี้กับทรงด้านหน้า ทรงสวยเลยนะเอาจริงๆไม่ต้องซินสตัดก็ได้นะครับ ถ้าแบบ ไม่ได้ซีเรียส อยากให้ขับสนุกก็ ไปสตัดนะครับ อยากให้ขับนิ่มๆก็มาสปริงนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อต่อดีกว่านะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ตัวล้อ CE 28 งาน Auto Option Spec ขอบ 15 กว้าง 7 Off 40 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อเบานะครับ เป็นล้อตัวธรรมดาแต่ราคาไม่ธรรมดาแล้วนะครับ กระโดดไป 11,500 แล้วกับล้อตัวนี้ ถ้าเป็นล้อโฟตอนนี้กระโดดไป 15,000 แล้วนะครับ แล้วด้วยยางไทย Landsail นะครับผมรหัสจะเป็น RS 009 นี่นะ ดอกยางจะเป็นลาย sport rotation นะครับ เดินทางเดียวนะครับ นี่นะครับ มี ริมกาดป้องกันขอบล้ออมล้อโคตรสวยนะครับ หน้าตรงมากนะครับ ใครที่แบบอยากให้หน้าแก้มยางตรงๆเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็น ล้อที่มีฝากลางมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ ล้อจะเป็นสีน้ำตาลทองนะครับ เป็นยิงทรายละเอียดมากเลยนะ เป็นสีน้ำตาลทองยิงทรายละเอียดก้านตรงนะครับ ก้านตรงนะครับ ถ้าใส่เบรกมาก็อาจจะไม่หลบนะครับ เบรกที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะไม่หลบนะครับ ตัวขอบจะเป็นขอบอโนไดเข้มนะครับ เข้มกว่าก้านนะครับ ตัวจริงสีมันจะสวยกว่าในวิดีโอแน่ๆนะครับ ขอบมันจะเข้มกว่าก้านนะครับ ก้านจะออกสีทอง ขอบจะออกสีทองเข้มเลยนะครับ เราจัดชุดแถมนะครับน็อตกับฝานะครับ ทรงจะประมาณนี้กับยาง 19555 ล้อยางชุดนี้รวมสปริง 23,000 บาทนะครับ ล้อยางสปริงชุดนี้ 23,000 บาทนะครับ สปริงจะอยู่ด้านในมองเห็นไหมเดี๋ยวเข้าไปดูซิ นั่นนะครับ ชุดสปริงนะครับของ Silver จะเป็นสีเทากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง สีเท่ากันเหมือนกันนะครับผม ใช้กับโช้คเดิมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าล้อล้นไหมครับ เดี๋ยวขอไปหมุนพวงมาลัยก่อนนะ นี่นะครับล้อจะเป็นพอดีซุ้มมากๆนะครับ กับออฟ40นะครับ ลูกค้าที่ไม่อยากให้ล้อล้นใส่ออฟ40เลยนะครับ แต่หลักๆคือมันหายากแล้วนะครับ สีก็แทบจะไม่มีให้เลือกนะ โอเคประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ร้านจะอยู่สะพานเจษฎาบดินทร์ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีหน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 094 นะครับ 540 9999 สวัสดีครับ เป็นเบอร์ตรงผมโดยตรงเลยนะครับ